ด้วยการสนับสนุนของโตโยต้าทำให้มาตรฐานของฟุตบอลของไทยดีขึ้นมีมาตรฐานที่สูงขึ้นขอบคุณโตโยต้านะครับหวังว่าจะอยู่กับไทยพรีเมียร์ลีกพัฒนาฟุตบอลไทยต่อไปนานๆครับ
เป็นการจุดประกายฟุตบอลอาชีพที่มีการแข่งขันทั่วทั้งประเทศลงมาทำการแข่งขัน ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของฟุตบอลอาชีพโดยแท้จริง
เป็นเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองอยู่แล้วนะครับที่จะคว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพให้ได้นะครับรางวัลนักเตะ เอ็ม วี พี ที่ทางโตโยต้ามอบให้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็ขอบคุณทางโตโยต้าด้วยนะครับที่เปิดโอกาสให้กับทั้งลีกในประเทศไทยนะครับว่ามีโอกาสได้เข้ามาชิงชัยกันแล้วก็ชิงแชมป์กันนะครับยังไงขอบคุณทางโตโยต้าด้วยครับ
ขอบคุณโตโยต้ามากๆนะครับที่มีบอลกระชับมิตรนัดนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นแมตช์ที่ดีแล้วก็ได้ประสบการณ์ครับ
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ เพราะว่าเราจะได้วัดคุณภาพของนักเตะไทยเราที่ต้องเจอกับพวกระดับที่เขาไปบอลโลกมาแล้วอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็มันเป็นเรื่องที่ดีครับ ได้เจอกับทีมชั้นนำของเจลีก
โตโยต้าได้ทำการคัดเลือกเด็กๆทั่วทั้งภูมิภาคของประเทศมาจำนวนเจ็ดสถานที่ ยี่สิบสี่ คนนะครับมาทำการเก็บตัวที่หน่วยทหารพัฒนาต้องบอกเลยฮะเจ็ดวันนี้เข้มข้นนะฮะแล้วก็ทำให้เด็กมีพัฒนาการในการเล่นที่ดีมากนะครับ
ขอขอบคุณโตโยต้าสำหรับโครงการดี ๆ อย่างนี้ครับ